ดูแลดีครับ ประทับใจทั้งเซลล์ทุกคนครับผม ครับผมทรงเกียรติอินรอดครับ หรือเปรมครับ
สวัสดีค่ะ ตะวันค่ะ กบินค่ะ
ป้าจิน ทางเพจครับผมเพจทีอาคาครับ ประมาณ2 อาทิตย์ครับผม ทั้งสองอย่างเลยครับ ทั้งวิดีโอด้วยแล้วก็ภาพด้วยครับผม ด้วยเราก็อายุเยอะแล้วครับ แล้วก็ครอบครัวเราก็ใหญ่ขึ้นด้วย เลยต้องมองหารถที่เหมาะกับครอบครัวเราด้วยครับ แตกต่างไหมเหรอก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูแลที่นี่ดูแลดีมากครับผมทำให้ตัดสินใจง่ายด้วย ก็รถสวยครับ ไมล์น้อยด้วย มาเห็นก็ถูกใจครับ ตัดสินใจวันนั้นเลย ก็ประมาณ 80% ครับ ใกล้เคียงกับรถใหม่ 80-90% เลย ก็ไม่มีครับ ก็ให้ญาติมาด้วยครับ มาช่วยดูเนาะ สวยทุกคันครับ ได้ทุกคัน ก็ค่อนข้างตัดสินใจยากอยู่เนาะ รถมีเยอะสวยครับผม ดูแลดีครับ ประทับใจทั้งเซลล์ทุกคนครับผมโอ้โหก็5 ดาวครับผม ใช่5ได้5 ดาวเต็ม5 ดาวเลยครับผม ก็แนะนำเลยครับ ขอให้ ที่นี่เป็นตัวเลือกหนึ่งเลย ครับผม
คลิปจบแล้วฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ